สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมอออมอีกเช่นเคยนะคะ คลิปนี้เราจะมาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกอะไรคุณณเวลานี้เลยนะคะ แล้วก็คลิปนี้ไม่มีหมดอายุนะคะ ไม่ว่าคุณจะมาดูวันไหนเมื่อไหร่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณอะไรในตอนนี้ หกถ้วย คุณกำลังจะได้รับข่าวดีค่ะ จากคนทางไกลจากเพื่อนเก่า หรืออาจจะเป็นคนรักคนเคยรักเก่าๆ คุณจะโชคดีในเรื่องการเงินค่ะ คุณจะได้รับข่าวดีในเรื่องการเงิน คุณอาจจะมีใครนำเงินมาให้ หรือถ้าหากคุณรอคอยเงินอะไร คุณกำลังจะได้รับนะคะ หรือคุณกำลังจะโชคดีในเรื่องการเงิน โดยที่มีคนทางไกลอยู่ดีแหละ เอาเงินเอาโอกาส เอาโชคลาภตรงเนี้ยมาให้นะคะ โอ้โห เป็นปาฏิหาริย์เป็นแบบไม่คาดหวังนะคะ แต่คุณกำลังจะได้รับค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกว่า ขอให้คุณนะคะ รักตัวเองมีสัมพันธภาพดีๆกับตัวเอง แล้วสิ่งดีๆจะเข้ามาหาคุณนะคะ คุณจะมีชีวิตที่ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่ไหม้นะคะ มีคนคอยช่วยเหลือ มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู มีคนเมตตา และหากคุณจะทำงานใดกิจการใดนะคะ คุณจะมีคนคอยช่วยเหลือเพื่อนฝูง หรือคนที่เขารักเขาเมตตาคุณอยู่แล้วนะคะ หรือแม้แต่คนที่รู้จักและไม่รู้จักนะคะ ความหวังของคุณเป้าหมายของคุณหรือสิ่งที่คุณกำลังจะลงมือทำนะคะ คุณจะได้ทำมันอย่างที่คุณไม่คาดหวัง ไม่คาดฝัน และสิ่งต่างๆนะคะ จะเกิดขึ้นโดยฉับพลัน จะเกิดขึ้นแบบคุณไม่ทันตั้งตัว ขอให้คุณจงมั่นใจนะคะ ไม่ว่าคุณจะก้าวไปข้างหน้า จะทำอะไรลงมือทำอะไรนะคะ อย่ารอให้สิ่งใดต้องมาบีบบังคับคุณให้ทำ เพราะว่าอัศวินถือเหรียญเนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณต้องทำสิ่งนี้ ต้องผ่านสิ่งนี้ให้ได้ หรือว่าต้องมีเป้าหมายที่จะทำสิ่งนี้ให้สำเร็จนะคะ อย่าให้มีอะไรที่มันบีบบังคับให้คุณทำ ขอให้คุณทำด้วยความที่คุณรู้เนื้อรู้ตัว และเต็มใจทำแม้จะมีความกลัวก็ตาม แล้วชีวิตคุณจะมีแต่ความสุขสมหวังนะคะ แล้วก็จะไม่ตกอยู่ในสถานการณ์ที่คุณไม่สามารถเลือกได้ ถ้าคุณลงมือทำตั้งใจทำศึกษาให้ดี คุณจะมีความสุขความเจริญ คุณจะได้รับความสำเร็จแบบจงใจสร้างตั้งใจทำ Tower คืออะไรนะคะ ขอขยาย Tower หน่อย คืองานจริงๆค่ะ งานที่คุณตั้งใจงานที่คุณจะทำให้มันบรรลุวัตถุประสงค์เห็นไหมไม้เท้านะคะ8ไม้เท้าพุ่งทะยานมามันเป็นความหมายเดียวกันความหมายคล้ายกัน นะคะ8ไม้เท้ากับ The Tower คือมันจะมีอะไรที่ต้องทำ ในระยะเวลาที่มันกระชั้นชิดหรือว่ามันเร็วกว่าที่คุณตั้งเป้าหมายไว้หรือว่าบางอย่างคุณไม่คาดคิดเลยแต่มันเกิดขึ้นนะคะโดยเฉพาะเรื่องงาน แล้วก็ เรื่องงานเรื่องเงินนะคะความโชคดีต่างๆมันจะมาแบบที่คุณไม่ได้คาดหวังมันจะมาแบบ คุณไม่ทันตั้งตัวมาแบบ ด่วนจีเลยนะคะฉะนั้นขอให้คุณจงตั้งมั่นในความเชื่อความศรัทธาในตัวเองนะคะรักตัวเองให้มากๆแล้วคุณจะรู้วิธีรักดูแลคนอื่นด้วยเช่นกันและพลังงานดีๆนะคะ จะดึงดูดคนที่จะมาคอยช่วยเหลือเกื้อกูลคุณนะคะมีแต่คนดีๆกัลยาณมิตรที่ดีที่จะมาคอย support คุณ จะได้มาทั้งเรื่องเงินเรื่องความสัมพันธ์และเรื่องงานนะคะนี่คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกให้คุณ มั่นใจศรัทธาในสิ่งที่คุณทำในสิ่งที่คุณกำลังจะเดินไปข้างหน้านะคะ ขอให้คุณน้อมรับพลังงานดีๆนี้เป็นของคุณและสิ่งดีๆขอจงกด และสิ่งดีๆปาฏิหาริย์ดีๆนะคะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องงานและความสัมพันธ์ จงเป็นสมที่คุณปรารถนานะคะให้คุณมีความสุขสมหวังสมปรารถนาทุกประการนะคะสวัสดีค่ะ